สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตโปรโมชั่นนะครับ ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงราคา มีการเปลี่ยนแปลงงบการขาย มีการเปลี่ยนแปลง margin นะครับ วันนี้เราจะอัดคลิปเพื่อเอาไว้ลงให้ทุกท่านดูในวันหยุดนะครับ ช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะครับ อยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไร ดูคลิปดูอัปเดตโปรโมชั่นของผมแล้วเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตโปรโมชั่นนิสสัน Terra นะครับ โปรที่ผมจะจัดทำจัดขายนะครับ แนะนำเป็น Terra รุ่น สองจุดสาม อี สอง ดับเบิลยู ดี นะครับ แน่นอนว่าราคาผม confirm ให้ราคาพิเศษเหมือนเดิมที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้เรามาเพิ่มรายการของแถมให้นะครับ ราคาพิเศษนี้นะครับ กรณีลูกค้าซื้อผ่อนดาวน์น้อยเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีค่าจดทะเบียนพรบนะครับ พิเศษ แถมเบาะหนังนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นจองภายในเดือนนะครับ ออกรถ ไม่เกิน สามสิบ มิถุนายนนะครับ ฟรีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัว kick sensor เตะเปิด ออปชั่นหล่อๆ เหมือนกับรุ่นตัวท็อปเลยนะครับ ย้ำนะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวน์ต่ำเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ของแถมมีครบทะเบียนพรบนะครับ ฟรีเบาะหนังนะครับ แล้วก็พิเศษตรงที่ชุดเปิดฝาท้ายนะครับ ตัว kick sensor ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ออปชั่นหล่อๆ เหมือนกับรุ่นท็อปเลย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แคมเปญพิเศษนี้นะครับ จำนวนจำกัด เพราะว่ารถมันมีจำกัดนะครับผม ดาวน์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เงินดาวน์ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จบไปเลยสำหรับ Terra รุ่น สองจุดสาม อี สอง ดับเบิลยู ดี ฝากไว้ด้วยครับ